คือจังปลาไอ้ปลานวลจันทร์บ่นะ กินสิได้ออกพอดีครับผม จะได้มีกลิ่นหอมๆพอดีครับบ่มไว้จักเห็นส่งรูปมาให้ดูได้เยอะอยู่ครับหมานเลย มื้อนี้ทางมัสยิดเพิ่นก็มาบอกว่า มีนานามา เมื่อคืน หม้อระเบิด ไฟดับแล้วนอนบ่หลับจนเขาเจ้าเฮ็ดเสร็จ
อยู่ไส
เมื่อคืนแหมอยู่นั่น บ่รู้บ่
อยู่ห้องเราบ่
แม่นตึกเรา
บ่รู้หรอก
นาฬิกาตี 2จนเขาเจ้าเฮ็ดเสร็จแล้วลุงยังบ่หลับ ได้ยิ
ก็เลยลุก
นแต่เพิ่นไอ้อ้วนๆที่เอาท่อไปเชื่อมให้ลุงแมวโดดลงมาใส่หม้อแปลงตายเลยว่าซั่นเลยว่า ไฟอิหยังวะ
อิหยัง
คือประดับงามเลยวะ
เปิดหมู่บ้าน
ฮะ
เฮ็ดหยัง มันถอดจะโดน
ตำถั่วคือเก่าบ่เฮา มาขายบ่ล่ะ มาอยู่
บ่มา
นี่ดิ
บ่แม่น
บ่นี้บ่มีคนมาลง
น้ำก็ส่งดี
โปรดระมัดระวัง ทางข้างหน้ามีรถไฟ
เขามีสองสายพันธุ์ดิเขามีสายพันธุ์บางใบกับสายพันธุ์ใบบางดิ ม่วงบางใบ อันนี้
มีคนลงมาหมายข้างทางรถไฟอยู่วันนี้
เขาอยู่
ปุ๊บ
มันพากันมาก โอ้
โอ้มีรถ
ได้ลงของเก่าห้องเดียว
มีคนลงอีกแล้ว
บ่
แถวนี้ดิมีบ่นี่ เออมีปลาบ่อนอยู่ด้วยล่ะปลายังไง
ปลาตะเพียน
ปลาขึ้นอยู่ด้วยล่ะ เอามันบ่นี่ล่ะเฮา สวัสดีครับผมนวุฒิจากช่อง Prawut Channel ครับผม มื้อนี้นวุฒิก็มาออกหมายอยู่ที่คลองพระองค์เจ้าเขตหลวงแพ่งจังหวัดฉะเชิงเทราคือเก่าครับผม เพิ่งมาถึงตอนนี้ก็เวลา7 โมงตรงพอดีครับผม พากันออกหมายตั้งแต่ตี 5:30ครับผมเพิ่งมาถึงหมายตอนแรกก็ว่าสิไปลงหมายที่เคยได้ปลายี่สกปลานิ่นใหญ่ครับผม อยู่ฝั่งพุ่นนะครับผมทางพุ่น แต่พอดีมีนาๆเพิ่นมาลงก่อนนะครับผม มื้อนี้ก็มานำกันกับแซมไดเวอร์2คนคือเก่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลังจากอาทิตย์ที่แล้วแซมไดเวอร์บ่ได้มาออกหมายนำนวุฒิครับผมนวุฒิไปคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ เอ้า เดี๋ยวมันสิสายนวุฒิก็สิไปเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผมจังมาลุ้นนำกัน หมายนี่ก็เพิ่งมาลงครั้งแรกเลยครับผมบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับผม เหยื่อนี่ก็ ยังบ่ทันได้ผสมครับผม ก็สิได้มาผสมอยู่หน้าหมายเอาเลยครับผม เอามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ครับผม ผสมต่อครั้งก็สิใส่ เยี่ยมโล2ถุงครับผม ขนมปังกะทินี่ก็2ถุงครับผม ลำนี่ก็2ถุงครับผม ไผ่เขียวถุงหนึ่งครับ ที่เด็ดครับผม ก็สิเป็นหัวเชื้อชิบหัวตาลหนึ่งเดียวครับผม นี่ก็สิใส่2ถุงครับ มื้อนี้ใส่กะทินำครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการผสมเลยครับผม อันดับแรกนะวุฒิก็ เอาเยี่ยมโลลงไปก่อนครับผม เต้าตีให้มันละเอียดกันครับผม อาวุธกับบ่มีเครื่องปั่นก็สิใส่มือเต้าโค่นเอาเลยครับผม เต้าย่ำโลละเอียดแล้วก็ตามด้วยล่ำครับผม ใส่ล่ำเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ขนมปังครับผม เทลงไปก็ ข้าวให้เข้ากันอีกคือเก่าครับ คือจั่งเขาเจ้าปั้นบ่ละเอียดอีกขนมปัง
โอ้เป็นเกล็ดด้วยนะของยี่ห้ออิหยัง
มันเข้านี่
ของลุงเล็กด้วยเหรอ
ข้าวแล้วก็ ไผ่เขียวครับผมลงต่อเลย ลงไผ่เขียวเสร็จแล้วก็ตามด้วยที่เด็ดครับผม หัวเชื้อ ชิบหัวตาลครับผม จักย่างบ่ ส่วนผสมลงเบิดทุกอย่างแล้วก็ ใส่กะทิครับผมสุดท้ายใส่กะทิครับ เพิ่มความมันครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ปั้นตีได้เลย ถ้าจะอยากให้มันดีกว่านี้ก็ ปกติก็ต้องบ่มไว้จักคืน2คืนครับผม กลิ่นสิได้ออกพอดีครับผม จะได้มีกลิ่นหอมๆพอดีครับบ่มไว้จักคืน2คืนครับ เสร็จเรียบร้อย ปั้นตีเลยบัดทีนี้ ตีไม้แรก ปั้นก้อนใหญ่ๆเลยครับผม ปั้นตีไปถมไว้ก่อนกองไว้ก่อนครับผม มันเป็นขั้นๆตาวะ
โอ้เกือบถึงวะ
เบ็ดลงน้ำไม้แรกเสร็จ 7:55ครับผมมื้อนี้ก็ลงเบ็ดไปทั้งหมด9คันครับผม พากันเดินทางมาตั้งแต่ 5:30ครับผม ลงเบ็ดเสร็จก็เกือบ8 โมงครับ ไม้นี่ก็เพิ่งมาลงครั้งแรกครับผม บ่รู้ว่าผลงานสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ มารอลุ้นรอติดตามรอชมนำกันครับผม
เรือยาว
ว่านาวุฒินาแซมสิมีแต้มมีผลงานมีปลาใหญ่เขาบ่ครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันครับ ลงน้ำเสร็จ ไดเวอร์ก็เคลียร์ขยะครับผม มีขยะเก่าๆที่หน้าเขาเจ้ามาเคยลงครับ
เมียตกปลา
นาวุฒินาแซมก็พากันเก็บตลอดเก็บทุกไม้ครับผมแต่ว่าก็บ่ค่อยบ่ได้ลงคลิปบ่ได้บันทึกครับผมก็พากันเก็บตลอดครับ
ก็เก็บ
เฮ้ย อยู่ปะ
เบาเถอะ
อยู่ปะ
จักอยู่ปลาตะเพียน โอ้ เรื่องยังเดี๋ยววะ
ตะเพียน <laughs>
มันปลานิ่นกดแม่
แต้มแรกแหกมันครับผม ตะเพียนตัวงามอยู่ เบ็ดลงน้ำยังบันถึง10 นาทีครับผม
ว่ามันปลานิ่นกดด้วย
มาลุ้นนำกันต่อครับ
มันมากินเกิดกินน้ำ โอ้ก็ตะเพียน
ตัวงาม สวยสวย เอา ทางลงกับชั่นครับผม มื้อนี้ย่าน ก้นหัวสักอยู่เด้อมื้อนี้เด้ อย่างขึ้นย่างลงนี่ก็เมื่อยเด้นี่
บัดเวลา ของกันบอก มักหยัง
นักเงียบ่
ปลายังไง
อุ้ย ไปยังนี่
ปลายังไง
โอ้กระแย่งกับเขาครับผม โอ้ ขึ้นมารถพอดีเลย
อ๋อปลายังก็ตัวใหญ่ตัว มันปรากฏว่า
ว่าคือยังสีออกเหลืองๆเนาะ ว้าเกือบบ่ได้กินครับผม ขึ้นมาหลุดเลยตัวงามเนาะ โอ้ เหยื่อสูตรนี่ ปลาหนังกับเขาครับผม เขาเบิดเลย ปลากระแยงตัวมันไงครับ เอาขึ้นมาตีอันนี้ท่านบ่วะ อยู่
โอ้ปลาคือจ่อยตัว
นี่ตีพักตบก่อนนี่ท่านบ่ เอา ท่านมาวะท่านบ่
แห้งเป่าแห้งสับ
ท่านบ่ท่านบ่ ตีพักตบ
ของเนาะ
คลองแล้วบ่ ท่านแล้ว มื้อนี้เงียบครับผม ปลาเขามาบ่กี่ตัว ผักตบก็ ลอยมากวนครับผม ไหลมาตลอดเลยก่อนไงก่อนหน่อยเต็มเลยครับ
โอ้รับ <laughs> มาตกปลานอนหลับได้ไงเนี่ย
โอ้ยดูเงียบ นาเพชร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นาเพชร เก็บเบ็ดกลับแล้วครับผม ส่งรูปมาให้เบิ้งเลยปลาเต็มกระสังเลย
ไปลงตรงประตูระบายน้ำ
ครับผม
เลยวัดคลองเจ้าไปครับ
ครับเห็นส่งรูปมาให้ดูได้เยอะอยู่ครับหมานเลย นาเพชรแวะมาเล่นมาทักทายครับผมกำลังจะกลับ มีลุงคนหนึ่งมาลงตรงเนี้ย ตรงที่น้าเพชรลงไปดูอ่ะ ปลาไม่เข้าแกบอกว่าเขาใส่มองแกก็เก็บเบ็ดกลับ ปลาไม่เข้าจะหลับแล้วเนี่ย
ดีในลม
ครับดีหน่อย ล่มทั้งวัน ผักตบก็ไหลมาเยอะกว่า โอ้พอดีบันทึกไว้พอดีเลย คือจังป่าไอ้ป่านวลจันทร์บ่นะ
มาถึงยัง ถ้าไปกูหนู
ป่านวลจันทร์
นี่เปิด
โอ้ช็อตเด็ดเข้าพอดีเลย โอ้ โดด โอ้นวลจันทร์
หลุดเลยได้ไหนหรือว่าหลุดได้
โดดได้ปะ
เห็นมันขึ้นนะตีมันขึ้นด้วย
โอ้มาเข้าตอนเย็น บ่ายสองกับบ่ายสาม นวลจันทร์ ใส่แว่นเลย ขั้นเกือบพุ่งเลยเนาะตัวซ้ำนี่ไหม
มันตีใกล้เด้
นวลจันทร์ไม่ได้พ่อโดนนะเด้เนี่ย
มันขึ้นเนี่ย
แจมแจม ใส่แว่น เอากระสั่งขึ้นมาปะ โอ้ น้าเพชรเห็นช็อตเด็ดพอดีเลย <laughs> โอ้หมานแล้วเนี่ย ระวังหลุดเด้ ว้าย บ่ายสองสี่สิบห้าครับผม นวลจันทร์เขา ลุ้นกันต่อเพื่อมีตัวที่สองครับนวลจันทร์ ไปแล้ว น้าเพชรไปแล้วครับผมกลับแล้ว
ไม่รู้ล่ะ ตัวน้อยเดียว
ปลาตะเพียน
โอ้ใส่ ของเด็ดเลย ตอดหลังคุณบัวกินมาก่อนหลังคุณบัว
ผักตบกับ ไหลกวนเบิดมือครับผมตั้งแต่เช้าหอดค่ำ ครับผม นวุฒินาแซมกับพากันเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยครับผม เอามาชมผลงานมื้อนี้ครับผม ว่านาวุฒินาแซมสิมีผลงานหลายปานใดครับผม ไปทางลงกับชั่นครับผม ผลงานมื้อนี้ครับผม
เป็นปลาแยงเบิดไกเนาะ
ได้ปลาตะเพียนมาหลายแต้มอยู่ครับผม กับปลานวลจันทร์น้อยครับผม แล้วก็ปลากระแยงตัวงามตัวใหญ่ครับผม ตัวนึงผลงานมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับผม ผักตบลอยกวนตั้งแต่เช้าฮอดค่ำกักครับผม ผลงานก็บ่หมานแต่กับพอได้กับข้าวครับผม พิกัดหมายอยู่ตรงข้ามมัสยิดนี่ครับผม เดี๋ยวนวุฒิกสิปักหมุดพิกัดหมายไว้คือเก่าครับมื้อนี้ทางมัสยิดเพิ่นก็มาบอกว่ามีน้าๆมาตกปลาแล้วก็เอาเหล้ามากินเสียงดังครับผม ขยะก็บ่เก็บ นวุฒิมามื้อเช้าครับนาแซมนาแซมก็พาเก็บไปได้ถุงใหญ่หนึ่งอยู่ครับผม ขยะเพิ่นก็บอกมาจังใดนวุฒิก็ฝากน้าๆที่มาตกปลาอยู่หมายนี่นำคือกันครับผม ให้รักษาความสะอาดครับ ถ้าเป็นไปได้เพิ่นก็บ่อยากให้เอาเหล้ามากินนำครับผม ถ้ากินเงียบๆก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามากินเสียงดังครับผม เพิ่นก็ฝากมาบอกเอาผมกับแซมไดเวอร์ก็สิขอลาล่ะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จังใดนวุฒิก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Prawut channel คือเก่าครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้นวุฒินาแซมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ